ดูเบลอเลย ประชาชนชาวไทยชนชาวไทยเอ๋ยชีวิตท่านเป็นอย่างไรอย่างไรหนอขอฟังหน่อยขอฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยสิ ประชาชนชาวไทยชนชาวไทยเอ๋ยชีวิตท่านเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหตกงานโอ้โหยากจนย่ำแย่เลยย่ำแย่เลยจน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการนี่แหละประเทศไทย จันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ พวกเราพูดคุยกับอาจารย์พนินนะคะ เรื่องขององค์กรอิสระต่างๆ โดยเฉพาะปปช เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จนมีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากทราบอีกว่าองค์กรอิสระในประเทศไทยนั้นมีอีกหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ เราควรจะมีองค์กรอิสระต่อไป จะยุบหรือจะเลิกดี วันนี้มาพูดคุยกันต่อค่ะ กับอาจารย์คณินบุญสุวรรณ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณวรดาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะสัปดาห์ที่แล้ว คุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าสนุกมากมันมาก สัปดาห์ที่แล้วปปชแค่องค์กรเดียว อาจารย์ก็พูดเกือบเวลาจะไม่พอ <laughs> ไม่พอนะสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์คะเราลองมาไล่เลียงสิคะว่าองค์กรอิสระในประเทศไทยเรามีอะไรบ้าง
ความจริงเนี่ยเราไม่ควรใช้คำว่าอิสระ
ค่ะ อืมแต่
ไม่ควรใช้คำว่าองค์กรอิสระ
แต่เขาตั้งอย่างนั้นเนาะค่ะ
เพราะใช้คำว่าองค์กรอิสระแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้เจ้าขององค์กรหรือผู้ที่เป็นอยู่ในองค์กรนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าผู้อื่น
อืม
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอิสระไม่ได้
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งอิสระต่อประชาชนเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณอาจจะอาจจะอิสระจากนักการเมืองอิสระจากใครจากระบบราชการ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอิสระจากประชาชนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคำว่าองค์กรอิสระเนี่ยไม่ควรมี
ค่ะ ไม่ควร
แล้ว
ค่ะ
องค์กรเหล่านี้นะครับไม่ใช่เพิ่งมีในรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
ค่ะ
มันมีมาแล้วตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
แต่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นนะครับไม่มีคำว่าองค์กรอิสระแม้แต่คำเดียวครับ
ค่ะ แล้วเขาใช้คำว่าอะไรคะอาจารย์คะตอนนั้น
อันนี้ยืนยันครับ มันเป็นองค์กรตรวจสอบ
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์ค่ะ
องค์กรตรวจสอบครับแต่ว่าองค์กรตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งที่เป็นศาล
ค่ะ
แล้วก็เป็นองค์กรที่ไม่ใช่ศาล
ค่ะ
ที่เป็นศาลเนี่ยที่เห็นชัดก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ถือเป็นองค์กรตรวจสอบ
ค่ะ
องค์กรหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรตรวจสอบที่ไม่ใช่ศาลนะครับที่มาเรียกกันในปัจจุบันว่าองค์กรอิสระนี่แหละครับ
ค่ะ
มันมีแค่สามองค์กรเขาเรียกองค์กรตรวจสอบหนึ่งกกตตรวจสอบการเลือกตั้ง
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปปชตรวจสอบการทุจริต
ค่ะ
จำได้ไหมครับที่แล้วเนี่ยอาจารย์คณินบอกว่าให้ตรวจสอบหลังจากที่เขาได้ทำงานไปแล้ว
จำได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จำได้ค่ะใช่ใช่ค่ะอาจารย์บอก
ปปชเขามีหน้าที่ตรงนั้น
แต่ตอนนี้เขาตรวจสอบยังไม่ทำงาน
ก็ ยังไม่ทำเลยแล้วไม่เริ่มทำเลยนะแล้วบางทีก็ไปกวักมือเรียกลูกค้าด้วย
<laughs> หนูจำได้จำได้ ค่ะ
<laughs> มามาร้องมาร้องฉันจะรับนะครับ
มาร้องค่ะอ่ะสามค่ะอาจารย์
นะ แล้วก็สามก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะมีแค่นี้จริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นนะครับไม่ถือเป็นองค์กรตรวจสอบ
ค่ะ อื
นะฮะเป็นองค์กรมีหน้าที่ช่วยเหลือรัฐสภาในการดูแล
ม
ความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
อืม ในปีค่ะ
ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
แต่พอมาร่างรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
อยากจะบอกว่าเป็นการฉวยโอกาส
อืม
เป็นการฉวยโอกาสที่จะประการที่หนึ่งเนี่ยเพิ่มอำนาจให้กับบรรดาองค์กรตรวจสอบทั้งหลายแล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เขา เขาใช้คำว่าองค์กรอิสระเลยนะคะ
องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเลยครับ
ค่ะ
หมายความว่าองค์กร สามสี่ องค์กรนี่ใหญ่ที่สุดในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะไม่มีใครใหญ่กว่านี้อีกแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำผิดหน้าที่ไปแล้วคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่เข้าใจหน้าที่ใช่ไหมครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยไปแปลงเอาผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภานะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ง่ายๆตัดต่อพันธุกรรมง่ายๆ
อืม
จากผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาก็เอามาตัดคำว่าของรัฐสภาออกไป
อืม
เหลือคำว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอำนาจเข้าไป ให้เทียบเคียงกับอีกสามองค์กร
ดูยิ่งใหญ่เลยนะคะ
กกต.ปปช.กับกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยยังให้ไปตั้งเป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไปอีก
อืม
ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่มีประธาน
ค่ะ
เขาให้มีสามคนผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาสามคน
ค่ะ
แต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นนะครับ
ค่ะ
นะมีสามคนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัดคำว่าของรัฐสภาออกไปเหลือคำว่าผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วให้เลือกกันเองเป็นผู้เป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดินยิ่งใหญ่เข้าไปอีก
ค่ะ เลือกกันเองได้ด้วยเหรอคะ
ฮะเขาให้เลือกกันเองฮะให้สามคนเนี่ยเลือกกันเองหนึ่งคนเป็นประธานเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ไปเป็นหนึ่งในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเจ็ด คณะกรรมการสรรหาสวเจ็ดคนเนี่ยนะครับสี่คนก็ประกอบด้วยประธานสี่องค์กรเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาเพิ่มผู้ตรวจการแผ่นดินขึ้นมา
ค่ะ
เดิมมันมีแค่สามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เพิ่มผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามาเป็นสี่แล้วอีกสามคนมาจากไหนครับมาจากศาล
ค่ะ
คือประธานสามศาล
อ่า ค่ะ
นะฮะเจ็ดคนสรรหาสวครึ่งหนึ่งของวุฒิสภา เห็นไหมครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงคณะกรรมการ องค์กรที่เขาเรียกว่าองค์กรอิสระในปัจจุบันนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นครับเพราะวิธีการเขียนรัฐธรรมนูญแบบเพี้ยนๆเอาแต่ได้ขออนุญาตนะขออภัยเลยนะครับเอาแต่ได้
ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตเหมือนกันค่ะใครร่างคะรัฐธรรมนูญ
ก็สสรที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารเป็นผู้ร่าง
อ๋อแล้วไม่มีความรู้เลยเรื่องของกฎหมายแล้ว
ใช่ไหมครับ เขามีความรู้แต่มีความรู้มากเกินไปมีความรู้แต่ว่าเอาความรู้นั้นมาใช้ในการที่จะ เขียนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในทางที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองและเป็นโทษกับผู้อื่น
โอ้โห
อันนี้เป็นอันนี้เป็นความเลวร้ายมากถ้าใครไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนะครับอาจจะไม่เข้าใจเพราะเขาอ้างเหตุผลเนี่ยว่าเหตุผลที่เขาต้องล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้าไปเพราะว่ามีการทุจริตกันมากมีการแทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาจึงล้มไปแต่พอล้มไปแล้วปุ๊บก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นมาใหม่หมดเลยแล้วในขณะเดียวกันก็เขียนรัฐธรรมนูญในลักษณะที่เหมือนจะเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง
ค่ะ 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 อืม อืม อื
อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบ
ค่ะ
แต่พอแปลงมาเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินหนึ่งไปเพิ่มประธานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะเพื่อให้ไปเป็นหนึ่งในเจ็ดในคณะกรรมการสรรหาสวใช่ไหมครับสองก็ไปเพิ่มอำนาจตัวเองว่ามีหน้าที่จะไปตรวจสอบจริยธรรมและ
ค่ะ อืม
จริยจริยธรรมเนี่ยซึ่งเป็นภาษาเป็นเป็นเป็นนามธรรมนะครับ
ค่ะ
ใครก็ตามเนี่ยไปกล่าวหาอย่างกรณีนะฮะกรณีที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีแล้วมีผู้ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีจริยธรรมเนื่องจากการแต่งตั้งรัฐมนตรีบางคนเท่านั้นเอง
อืม
ถามว่ามันเป็นหน้าที่อะไรนะครับแล้วหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับนะมีน้ำมีอำนาจมากถึงขนาดที่มีหนังสือเรียกตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะบอกให้คุณต้องมาชี้แจงต่อผู้ตรวจการแผ่นดินภายในสามสิบวันว่าเพราะเหตุใดคุณถึงได้ตั้งรัฐมนตรีคนนี้
อืม
มันขัดต่อจริยธรรม
ค่ะ
เอากันใหญ่โตอย่างนี้ไปเลยนะฮะตกลงก็เลยกลายเป็นว่าแม้กระทั่งในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อำนาจก็มากล้นอยู่แล้ว
อืม
มากล้นอยู่แล้วนะครับแล้วยังไปใช้อำนาจเกินไปกว่าที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอีก
ค่ะ
แล้วจะบอกให้ครับจะฟ้องพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเข้าใจนะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่หลังการประกาศคณะหลังหลังการรัฐประหารเนี่ยนะครับได้มีการแต่งตั้งคนคนเดียวครับ
อ่ารัฐประหารปีสี่เก้า ค่ะ
นะฮะเป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับเอ่ยชื่อก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ก็ชื่อปรากฏอยู่แล้วนะครับคือคุณหญิงจารุวรรณเมนตกา
ค่ะชื่อปรากฏ ค่ะ
ตั้งตั้งโดยไม่มีพิธีรีตองเลยนะครับตั้งโดยคำสั่งของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งให้เป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินใช่ไหมครับแล้วให้มิใช้อำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินทั้งคณะไม่ได้ตั้งคณะกรรมการด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งคนคนเดียวแต่ให้ให้ใช้อำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินทั้งคณะ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วยังในขณะนั้นเนี่ยยังตั้งให้เป็นคทสหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ
อืม
นะฮะที่ไปเอาเรื่องเอาราวรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังให้เป็นประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ไปหมกเม็ดเอาไว้เขียนไว้ในบทเฉพาะการบอกว่าให้
อืม
คณะกรรมการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งใช้อำนาจทั้งหมดนี่นะครับสี่ห้าตำแหน่งนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไปจนกว่าจะครบวาระ
อืม
ทีนี้บังเอิญนะบังเอิญเนี่ยในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
มันบังคับไว้ว่าผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนี่นะครับต้องเกษียณอายุเมื่ออายุครบหกสิบห้าปี
ค่ะ
เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งได้รับแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารคนคนเดียวกินห้าตำแหน่งนี่นะครับพอเกษียณอายุไปนะครับตำแหน่งอื่นๆอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ตำแหน่งนี่นะครับมันก็ต้องหมดไปเป็นตามตัวไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเกษียณออกไป
ทีนี้อะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยครับถามว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
เพราะตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาแม้กระทั่งจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ประเทศไทยไม่มีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินครับ
อืม
ไม่มีผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ
ไม่มีประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ
มีเพียงแค่รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
อ่า
และรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ
ถามว่าองค์กรนี้ทั้งองค์กรซึ่งมันมีอำนาจในการตรวจสอบนี่แหละตัวจริงแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าคตเอ่อคตงหรือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน
ค่ะ
ของฝ่ายบริหารและของทุกหน่วยงาน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเวลานี้เนี่ยเหมือนกับเดี้ยงไปแล้วก็ทำเป็นเฉยๆกลับกลายเป็นไปไปให้บทบาทนะของกกตปปชนะฮะแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งไม่ควรที่จะมามีอำนาจมากมายมหาศาลขนาดนี้
อืม อืม ค่ะ
ตกลงก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะตั้งองค์กรอิสระหรือองค์กรตรวจสอบตรวจสอบนี่นะครับ
ค่ะ
มาปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตกลงก็เลยกลายเป็นว่ามาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นเกมการเมือง
อืม อืม
และเป้าหมายก็คือล้มรัฐบาลนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้คตงถ้าไม่มีประธานมันจะว่างๆอย่างนี้ได้เหรอคะ
ก็ยังไม่ทราบอยู่นะสงสัยอยู่เวลานี้ข้าราชการของสำนักงานสตงนี่นะครับทั่วประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับแล้วมีหน้าที่สำคัญมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะหน้าที่สำคัญมากครับเพราะเป็นหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินหลักฐานการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ใช้จ่ายไปเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ เพราะว่า ก็ของแผ่นดินเลยนะคะ
มันเสียหายนั่นแหละครับเสียหายมากแต่เวลานี้ไม่มีฮะ
ค่ะ ของแผ่น ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญมีนะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งผู้ว่าการมีทั้งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีทั้งประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะพอถึงเวลาสรรหาสวประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็ต้องไปเป็นหนึ่งในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสวแต่เวลานี้ไม่มีของจริงๆไม่มี
อ่า ค่ะ
ถามว่าใครจะต้องรับผิดชอบครับ
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
แม้กระทั่งกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งในรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนนะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในหนึ่งปีหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้
อืม
ประกาศใช้มาแล้วเป็นเวลาตั้งเกือบหกปีแล้ว
ค่ะ
ยังไม่มีเลย
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้คือความเสียหายมากเสียหายที่มันที่มันลึกซึ้งมากนะฮะที่มันที่มันเลวร้ายมากแต่ปรากฏว่าไม่สนใจกันเลย
ค่ะ อืม
ไม่สนใจไปเลยกลายเป็นเรื่องว่าเวลาที่ทำการปราบปรามรัฐบาลรัฐบาลฉ้อโกงรัฐบาลทุจริตแม้กระทั่งโครงการสำคัญสำคัญอย่างเช่นจำนำข้าวเนี่ยรู้ว่าผลประโยชน์ตกกับชาวนาโดยตรง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับและเกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะฮะปรับ
ค่ะ
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมใช่ไหมครับ
คำ อ่า คมนาคมค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถูกระงับยับยั้งไปหมดนะ
บริหารจัดการน้ำอืม ค่ะ
เราดูให้ดีเลยครับแม้กระทั่งศาลแม้กระทั่งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่เราเคยคุยกันนะครับคุณไม่ได้มีหน้าที่แต่ปรากฏว่าโอ้โหนี่เป็นตุเป็นตะเลยนะครับเอาไอ้ร่างกฎหมายที่กำลังอยู่ในเพียงแค่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเท่านั้นเองนะมาวิพากษ์วิจารณ์เสียเสียหายหายไปตุไปตะขัดรัฐธรรมนูญมาตราโน้นมาตรานี้ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เป้าหมายชัดเจนก็คือต้องการที่จะ
ล้ม
discredit
อืม
รัฐบาลอันนี้พูดเบานิดหนึ่งก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วคือคือล้มนั่นเอง
ค่ะ
แล้วเวลานี้มันก็เป็นปัญหาที่ดูประหนึ่งว่า
ค่ะ
องค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้เป็นเทวดามาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมไม่เห็น ศีรษะ ของประชาชนเจ้าของประเทศบ้าง
ค่ะ อืม
อย่างน้อยที่สุดเขาก็เลือกตั้งคนเหล่านี้มา
ค่ะ
แล้วปัญหาที่ว่าคุณจะตรวจสอบไม่ว่าแต่คุณก็ต้องทำตามหน้าที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หน้าที่ของคุณคืออะไรหน้าที่ของคุณก็ว่าหลังจากที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วหน่วยราชการกระทรวงทบวงกรมได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ไปตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมกันร่วมกับสตงนะฮะร่วมกับคณะกรรมการปปชเนี่ยร่วมกันนะฮะหรือจะร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส ไอ ด้วยก็ไม่มีใครเขาว่าอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ค้านแล้ว
แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าประเทศนี้ภายใต้แม้กระทั่งภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เองนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อาจารย์คณินก็ยังเคยพูดอยู่เสมอว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วการใช้อำนาจพฤติกรรมการใช้อำนาจในลักษณะนี้นะครับมันทำลายเสถียรภาพทางการเมือง
อืม อืมได้ค่ะอาจารย์คะเราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาถามอาจารย์ต่อนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงแรกก็ถือว่ามันมากแล้วนะคะสำหรับอาจารย์คณินที่แบบให้ความรู้เรื่องนี้แต่ช่วงหน้าจะเข้าประเด็นเลยค่ะว่าดังนั้นเราควรจะยุบหรือว่าเลิกองค์กรอิสระสักครู่เดียวค่ะ ค่ะช่วงที่สองของรายการนี่แหละประเทศไทยนะคะช่วงนี้ค่ะเปิด เอส เอ็ม เอส ให้คุณผู้ชมนะคะสามารถส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะมีคำถามถามอาจารย์คณินก็ได้นะคะที่หมายเลขค่ะศูนย์สองขออภัยค่ะขอโทษทีค่ะคัด ค่ะลืมไปว่าไม่มีโทร ออนเทป
เอส เอ็ม เอส ถามก็ได้
เอส ลืมไปค่ะความเคยชินไงนึกให้โทรหาอาจารย์ อ่ะโอเคค่ะ กลับมาในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้ค่ะเรามีการเปิด เอส เอ็ม เอส นะคะให้คุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะถามอะไรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง นะคะ สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง ค่ะแล้วด้านหน้าของเรานะคะเป็นหนังสือสองเล่มค่ะที่อยากจะแนะนำนะคะของอาจารย์คณินบุญสุวรรณเองเลยค่ะเป็นหนังสือประวัติรัฐธรรมนูญไทยนะคะแล้วก็ภาษาสภาสองเล่มนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะเป็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะเรื่องประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ขายที่อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวชั้นสี่แล้วก็ชั้นห้าค่ะถ้าใครอยากรู้เรื่องกฎหมายนะคะให้เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปสับสนเถียงกับใครนะคะอ่านของอาจารย์คณินแล้วจะเก็ตทุกอย่างเลยนะคะ
ประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์มีถึงเล่มเจ็ดแล้วนะครับ
จริงเหรอคะอาจารย์
เล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดแล้วครับ
เล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดต้องรีบหาซื้อใช่ไหมคะโอ้ตายแล้วต้องรีบสะสมแล้วค่ะอาจารย์เพราะเดี๋ยวใครมาพูดเรื่องกฎหมายเดี๋ยวไม่รู้
ครับ